เพื่อนลงคลิปแต่เพื่อนบอกว่ากูไม่คิดว่าพ่อมึงจะเป็นแบบนี้
<laughs> ได้ยินดิ้งพูดไหมพี่เฟิร์น <laughs> พี่มอนสเตอร์สวัสดีค่ะ หลุดไปไกล เขาพัฒนาแล้วจากอนามัยเป็นโรงพยาบาลไปแล้วตอนเนี้ยเขาใหญ่กว่าเดิมแล้ว
เลยคลินิกแล้วเขาบอก
<laughs> เลยคลินิกแล้ว ตอนนี้อนามัยกลายเป็นโรงพยาบาลแล้วพี่มันพศไหนแล้ว พวกเราต้องเข้าใจด้วยนะ อืม ไม่ดูก็ไม่ต้องเห็น คือมันต้องรับรู้ไงพี่พอเราเป็นคนที่อยู่ในแสงแล้วมันต้องรับรู้ต่อให้เราไม่ดูไอ้ดิ้งนี่ไปโรงเรียนแล้วแบบ นี่ดูพ่อมึง นี่มึงดูมึงดูพ่อมึง มึงดูพ่อมึง
กูไม่คิดว่าพ่อมึงจะเป็นแบบนี้หรอก
<laughs> คือไม่รู้มันก็ต้องรู้ไงพี่เราต้องรับรู้แล้วก็แล้วเราก็ต้องทำใจให้ทันไปด้วย ไม่งั้นเราจะไปตกใจเราจะไปเหวออะไรไม่ได้ คือไม่ดูมันก็ต้องดูอะนะไปโรงเรียนแล้วไงดิ้งนี่กูไม่นึกไม่นึกว่าพ่อมึงจะเป็นอย่างเงี้ยนะเนี่ย
กูไม่คิดว่าพ่อมึงจะเป็นแบบนี้
เออกูไม่คิดว่าพ่อมึงจะเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วดิ้งตอบเพื่อนว่าไง
กูก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
<laughs> กูก็ไม่คิดว่าพ่อจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ไม่เครียดแต่ขำ
ตามกระแสเข้าไปครับ
ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สัมพันธ์โชคในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้แหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังจะจังวันเพ็ญน้องเป็นสีไอ้ก็ฝากน้องฝากไว้ทีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
อืม ไม่รวยก็ไม่ไม่เต้นไม่เต้น TikTok อ่ะ ถึงไม่รวยก็ช่างมันแต่จะไม่เต้น TikTok เด็ดขาด <laughs> พี่กำปุ่นถ้าหนูไปเต้น TikTok บ้างอ่ะ พี่จะอยู่ยังไง พี่กำปุ่นพี่จะรักหนูไหมซักผ้าเหมือนกันพี่อนุรักษ์พี่กำปุ่นถ้าหนูไปเต้น TikTok บ้างพี่จะรักหนูไหมพี่ พี่ไม่รู้ไม่รู้สวัสดีค่ะ เต้นกิ้งกงแก้วได้ไหมเนี่ยถ้าพูดถึงอีกคราวนี้ไฟดับแล้วก็คือเลิกกันเลยนะเราแยกกันเลยนะถ้าพูดถึงอีกคราวนี้ไฟดับอ่ะแยกกันเลย พูดถึงดาว TikTok หน่อย รักคือเก่าเนาะยายตาลน่ารักที่สุดเลย เออถนัดหันหลังสายก้นเขาเป็นตั้งแต่อยู่กับหนูแล้วพี่ไซบีเรียนหนูเหนื่อยที่จะลากเขามาเข้าคอกเขาไม่ใช่ลูกนะ <laughs> เข้าคอกเข้ากอก เหนื่อยที่จะลากเขามาเข้ากอกพี่หลายสิ่งหลายอย่างที่หนูคอยประคองคอยแบบ จะว่าเขาหลุดจากกรอบก็ใช่เหมือนที่เขาบอกเขาหลุดออกจากกรงนั่นแหละ เอ่อ ดิ้งพี่เฟิร์นบอกว่าน้องไอซ์อย่าคิดมากนะปล่อยให้พ่อเขาได้ปลดปล่อยไป <laughs> พ่อเขาหลุดแล้ว หลุดพ้น พ่อเขาหลุดพ้นแล้ว เห็น เอฟ ซี ใน TikTok เขาบอกว่าเขาหลุดพ้นแล้ว ทั้งหลุดพ้นแล้วก็หลุดโลกด้วยนะ ดูทรงแล้ว เสียงเสียงอุทานว่าไงนะดิ้ง
หืม
ปล่อย พี่เฟิร์นบอกว่าให้ปล่อยพ่อไป <laughs> ไอ้ดิ้งบอกโอ้
เพื่อนยังคิดเลยเพื่อนบอกว่ากูไม่คิดว่าพ่อมึงจะเป็นแบบนี้
<laughs> ได้ยินดิ้งพูดไหมพี่เฟิร์น <laughs> พี่มอนสเตอร์สวัสดีค่ะ หลุดไปไกล เขาพัฒนาแล้วจากอนามัยเป็นโรงพยาบาลไปแล้วตอนเนี้ยเขาใหญ่กว่าเดิมแล้ว
เลยคลินิกแล้วเขาบอก
<laughs> เลยคลินิกแล้ว ตอนนี้อนามัยกลายเป็นโรงพยาบาลแล้วพี่มันพศไหนแล้ว พวกเราต้องเข้าใจด้วยนะ อืม ไม่ดูก็ไม่ต้องเห็น คือมันต้องรับรู้ไงพี่พอเราเป็นคนที่อยู่ในแสงแล้วมันต้องรับรู้ต่อให้เราไม่ดูไอ้ดิ้งนี่ไปโรงเรียนแล้วแบบ นี่ดูพ่อมึง นี่มึงดู มึงดูพ่อมึง มึงดูพ่อมึง
กูไม่คิดว่าพ่อมึงจะเป็นแบบนี้หรอก
<laughs> คือไม่รู้มันก็ต้องรู้ไงพี่ เราต้องรับรู้แล้วก็แล้วเราก็ต้องทำใจให้ทันไปด้วย ไม่งั้นเราจะไปตกใจเราจะไปเหวออะไรไม่ได้ คือไม่ดูมันก็ต้องดูอะนะ ไปโรงเรียนแล้วไงดิ้ง นี่กูไม่นึกไม่นึกว่าพ่อมึงจะเป็นอย่างเงี้ยนะเนี่ย
กูไม่คิดว่าพ่อมึงจะเป็นแบบนี้
เออ กูไม่คิดว่าพ่อมึงจะเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วดิ้งตอบเพื่อนว่าไง
กูก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
<laughs> กูก็ไม่คิดว่าพ่อจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ไม่เครียดแต่ขำ
<laughs> อย่าว่าแต่มึงงงเลยกูก็งงใช่ไหมดิ้ง <laughs> อย่าว่าแต่เพื่อนคิดไม่ถึงเลยกูเองกูยังคิดไม่ถึงเหมือนกัน <laughs> มาดามสวัสดีค่ะ <laughs> ใช่ไหม อยู่กับหนูเขาเป็นพระเอกไหมพี่ อยู่กับหนูเขาเป็นพระเอกไหม พอออกไปข้างนอกแล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ เออเขาก็เป็นพระเอกในใจของ เอฟ ซี หนูบังคับเขา หนูตีกรอบให้เขา หนูดึงเขามาใส่เสื้อผ้าจับใส่เสื้อผ้าอย่างนั้นอย่างนี้ รองเท้าต้องอย่างนี้นะ เสื้อต้องแบบนี้นะ กางเกงต้องแบบนี้ เสื้อต้องรีดก่อนนะ นู่นนั่นนี่ ห้ามไปใส่เสื้อลายงู เพราะมันไม่เข้ากับตัว มันไม่เข้ากับหน้าตาเธออะไรแบบเนี้ยนะ อยู่กับเราเราก็บังคับไงพี่ อย่าไปใส่เสื้อลายงูเหลือม ลุคของเธอมันไม่ใช่เสื้อลายงูเหลือม เราอายุเท่านี้แล้ว เราต้องใส่เสื้อผ้าสีเรียบ ไม่ต้องไปใส่ไอ้ตัวลายๆ ไอ้งูเหลือมเนี่ยเอาทิ้งไป <laughs> พอเป็นไง พอนางหลุดจากกรอบของหนูนะ หลุด หลุดจากกรอบของฉันนางก็ ก็หลุดพ้น เขาหลุดพ้นแล้วตอนเนี้ย เขาจะโหนรถไถเขาก็โหน เขาจะเด้งตรงไหนเขาก็เด้ง <laughs> เขาทำได้ทุกอย่าง แต่เขาทำงานไหมหนูไม่รู้นะ ทำแบบนี้มันได้ตังค์ไหม อืม เรียบร้อยมากตอนอยู่กับแม่ ตอนนี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ตอนนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกัน เรียบร้อยแล้ว เรียบแป้เลย ทับในทุกคลิป ใช่ค่ะมาดาม ตอนอยู่กับแม่สาเขาก็ทับในนะ แต่ว่าแม่สาจะเป็นคนที่แบบว่า เออ อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ทับในได้ ตอนนี้ทับในไม่ได้ เนี่ยตอนนี้เราใส่รองเท้าแบบนี้ ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ เราไปศาลนะ ไปศาลต้องแบบนี้นะ ไปไร่ต้องไปแบบนี้นะ เราไปไปเล่นไปข้างนอกไปตลาด เราต้องแต่งตัวแบบนี้แบบนี้นะ เวลาเราอยู่บ้านวันนี้แขกจะมานะ เราต้องยังไงยังไงนะ ไอเรานี่ก็จัดแจงไปหมด พอเราไม่จัดแจงไปไง ใส่กางเกงยีนถอดรองเท้าเต้นเลยในบ้านนี่นะ ใส่เสื้อทับใน เกงยีนถอดรองเท้าเต้นเลย
ไม่ใช่จะถอดรองเท้าเต้นกระโดดบนที่นอน
อืม กระโดดขย่มที่นอนก็มี ก็เอาเอาเอาที่สบายใจ เราเป็นอิสระแล้ว ใช่ไหมพี่คำปุ่นหนูเป็นอิสระแล้ว แม่นนท์ อืม ใช่ พี่ไซบีเรียน เรียบร้อย เรียบร้อย เสียงนี้มันต้องมา เสียชัด <laughs> เออ ตอนนอนยังต้องทับในใช่ไหมพี่วิภาดา แสงอยู่ได้ไม่นาน พี่เจตริน ปล่อยเขาเถอะ คือความสุขของหนูกับความสุขของเขามันไม่เหมือนกัน ความสุขของแม่สาก็คือมีตังไว้ support ไว้กันฉุกเฉินไว้ดูแลตัวเองแล้วก็ดิ้งตลอดนะนะ หนูมีความสุขถ้าหนูจะมีตังไว้ดูแลลูก หนูมีความสุขที่หนูได้ทำงาน ตื่นมาต้องทำโน่นทำนั่นทำนี่ทำงานสร้างอนาคตอ่ะหนูมีความสุขนะ นานๆทีหนูไปเต้นบ้างก็ได้ <laughs> โยกบ้างก็ได้ แต่มีความสุขที่ได้ทำงานแล้วก็มีเงินไว้ ถ้าเรามีเงินในกระเป๋าอ่ะ ไม่ต้องเต้นเราก็ยิ้มออก อันนี้ความสุขของ ใครของมันแล้วแนวคิดของใครของมันไม่เหมือนกันนะคะ หนูชอบที่จะทำงานแล้วก็หาเงิน พี่โบสวัสดีค่ะ เพื่อที่จะแบบเออเวลาเราอยากไปเที่ยว อยากไปเล่น อยากมีความสุข อยากอะไรก็เอาตังค์นั่นแหละนะ ไปหาความสุขใส่ตัว เต้นมันก็ชั่วคู่ชั่วคราว คำสรรเสริญเยินยอมันก็ชั่วคู่ชั่วคราว ถามว่ามันสร้างมันสร้างรายได้ให้เราได้ไหม มันสร้างอนาคตให้เราได้ไหม แม่สามองว่าเอ่อคนที่เข้ามาดูคนที่เข้ามาเชียร์เขาเชียร์ที่เห็นเราเป็นของแปลกมากกว่า เขาพอใจที่เห็นเราเป็นตัวตลกมากกว่าก็เลยไม่ไม่ ไม่อะไรอ่ะ ดูตรงนั้นแล้วคือ ถ้าเขายังเป็นสามีเราอยู่คงไม่ปลื้มอะนะ แต่ในเมื่อเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วดูแล้วก็หัวเราะเหมือนกันค่ะ <laughs> สิ่งที่เราพยายามดึงมาตลอดนะ จริงๆแล้วเขาไม่ใช่เพิ่งเป็นนะ เขาเป็นแบบนี้แล้วเราเหนื่อยที่จะดึงเหนื่อยที่จะแบบ เอาเข้ามาอยู่ในกรอบอะเหนื่อยบอกตรงเหนื่อย
ตามกระแสเข้าไปครับ
ได้มาพบคนงาม สาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สัมพันธ์โชคในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้แหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังจะแจ่มวันเพ็ญน้องเป็นสีไอ้ก็ฝากน้องทำไมทีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
เหนื่อยใจแทน